มีทสัมพันธ์ แท็คทีมอุ้ม-ลักขณาจัดงานแกรนด์โอเพนนิ่งเอาใจสายเนื้อและไวน์ คุณเอ๊ะ ณัฏฐ์ชัญญา ผู้บริหารเจ้าของร้าน ยกทัพเชฟประจำร้านดีกรีระดับประเทศ จัดงานมีทสัมพันธ์แกรนด์โอเพนนิ่งเปิดตัวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ที่คัดสรรเมนูเนื้อแสนอร่อยจากหลากหลายประเทศ ฝรั่งไทยจีน มารังสรรค์เมนูเด็ดเอาใจสายเนื้อ โดยเฉพาะแท็คทีมสาวฮอตอุ้ม-ลักขณา ผู้ชื่นชอบเมนูเนื้อเป็นชีวิตจิตใจ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติกองทัพสื่อมวลชน มาร่วมลิ้มชิมรสเมนูเนื้อคุณภาพดี จากทั่วทุกมุมโลก และจิบไวน์รสเลิศณร้านมีทสัมพันธ์ ภายในโครงการ Little Walk ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้า สำหรับร้านมีทสัมพันธ์ ร้านใหม่ของสายเนื้อ นำทีมการครีเอทเมนูโดยเชฟมากฝีมือ อาทิ เชฟบัตธวัชชัย Top Four Chef Top Chef Thailand เชฟแมนคชภัค เชฟผู้ร่วมรายการเชฟกระทะเหล็ก และเชฟนัทธนวัฒน์เชฟมากประสบการณ์กว่า สิบห้า ปีที่ เอ็น วาย ซี Steakhouse ดุสิตธานีโฮเทล โดดเด่นด้วยอาหารที่มีความหลากหลาย เข้าถึงง่าย ภายใต้บรรยากาศแสนสบาย แต่มีสีสันทั้งการตกแต่งร้านและเมนู เพื่อต้อนรับลูกค้าในทุกรูปแบบทุกช่วงวัย จะมาคนเดียว มากับเพื่อน หรือมาเป็นครอบครัว ก็พร้อมตอบโจทย์
ที่มาที่ไปของร้านมีทสัมพันธ์นะคะ คือปกติพี่มีลูกที่ชอบกินเนื้อค่ะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเอ้ยเราต้องทำกับข้าวให้ลูกกิน และประกอบกับที่บ้านเนี่ยเอ่อทำธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับอาหารมาประมาณ สี่สิบ กว่าปีละ มันก็อยู่ในสายเลือด ดี เอ็น เอ เนาะทีเนี้ยเราก็เลย pick up ไอ้ตัวโจทย์ที่เป็นเนื้อที่ลูกชอบเนี่ยขึ้นมาเปิดร้านค่ะ ประมาณนี้
ค่ะ
เห็นบอกว่าส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยเป็นเนื้อคุณภาพจากทั่วทุกมุมโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆไม่ได้ทั่วทุกมุมโลกแต่ว่าเราเลือกเนื้อ part ที่แบบ part ที่เป็น grain-fed อะค่ะคือกินธัญพืช
ค่ะ
อ่าเป็นส่วนที่ดีแล้วก็เอาเลือก
อืม
part ที่ดีๆเนื้อที่ดีๆวัตถุดิบที่ดีอะมาทำเพราะถ้าเพราะเอเชื่อว่าถ้าเกิดเราได้วัตถุดิบดีอะเวลาเอามาทำอะไรนิดนึงมันก็อร่อยละ
อย่างนอกจากเมนูเกี่ยวกับเนื้อแล้วที่นี่ยังมีเมนูอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
นอกจากเมนูเนื้อแล้วสำหรับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ทานเนื้อก็จะเป็นปลาเป็นหมู อย่างเช่นแบบพวก pork chop อะไรเงี้ยค่ะมี
อย่างแนะนำเมนูที่ร้านหน่อยได้ไหมคะว่าถ้ามาที่นี่แล้วแบบควรจะสั่งเมนูอะไรเป็น signature อะไรอะไรไงอะคะ
ถ้ามาที่ร้านแนะนำเป็นสเต็กอันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองก็เป็นเมื่อสักครู่ที่คุณอุ้มชิม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นตัวเอ่อแก้มวัวตุ๋นไวน์แดงผัดกับซอสมะเขือม่วง
อืม
นั่นแหละค่ะ อันนั้นอร่อยเพราะว่าอันนั้นใช้เวลาตุ๋นประมาณ สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือซูวีตัวลิ้นค่ะ ลิ้นวัวซูวี สิบสอง ชั่วโมงเหมือนกัน อันนั้นแบบละลายละมุนเลย
อืม
อย่างอุ้มวันนี้ได้ชิมที่นี่แล้วเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากละมุนมากแล้วก็สมกับชื่อว่าเป็นมิตรสัมพันธ์แล้วก็เป็น meat lover นะคะคือคนที่รักเนื้อก็คือต้องมาทานนะคะ
อืม
สายเนื้อยังไง
เป็นสายเนื้อค่ะ ตัวแม่ยืนหนึ่ง คือบนทุกเรื่องได้ยกเว้นเรื่องห้ามทินทานเนื้อ <laughs> ทำไม่ได้จริงๆ คือแบบว่าชอบมากค่ะ เพราะว่า เวลาเราทานเนื้อเราได้ทานเนื้อที่มันมีคุณภาพเนื้อที่อร่อยๆอะค่ะ เขาไม่ต้องผ่านการปรุงแต่งอะไรเยอะอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนที่ชอบทานลิ้นวัวมาก จนน้องนิวเคลลี่ก็ว่าอีลิ้นอีลิ้น <laughs> กินลิ้นเก่งมากอะไรเงี้ยค่ะเออก็แบบรู้สึกดีใจค่ะ ที่วันนี้ก็คือได้มีร้านอาหารที่ดีๆ ที่สำหรับคนที่เป็นรักสายเนื้อแบบนี้ได้มาทานกันกับมิตรสัมพันธ์ค่ะ
อืม
ถูกใจค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นสายดื่มเหมือนกันการที่เราได้ทานเนื้ออร่อยๆกับไวน์ดีๆ
เออ
นี่มันคืออะไรที่แบบลงตัวมาก
ค่ะมีเมนูไหนอยากแนะนำแฟนๆที่ชมเราอยู่
ลิ้นวัวเลยค่ะ ลิ้นวัวซูวีค่ะ คือเขานุ่มเด้งแล้วก็ละลายในปาก แล้วก็เป็นสเต็กเนื้อค่ะ
อืม
ค่ะ
สำหรับคนที่สายเนื้อคอเนื้อนะคะ เรียนเชิญที่ร้านมิตรสัมพันธ์เราอยู่ที่โครงการ The Walk กรุงเทพกรีฑาค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สี่ ทุ่ม ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์ก็จะดึกหน่อยเพราะเรามี hangout party กันเนาะ ก็จะเป็นเลิก ห้า ทุ่มประมาณนี้ค่ะ
ฝากเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่รักทานเนื้อนะคะ ก็สามารถมาเจอกันได้ที่มิตรสัมพันธ์นะคะ คนที่ไม่ทานเนื้อก็สามารถมา enjoy ได้ เพราะว่าเราก็มีเมนูสำหรับหลากหลายมากเลยนะคะ ยังไงก็เรียนเชิญนะคะ ฝากร้านมิตรสัมพันธ์เอาไว้ด้วยค่ะ